ถ้าคุณเป็นคนชอบเค้กชิ้นเล็กๆนะครับแนะนำว่าไปหาซื้อพิมพ์อย่างนี้ครับที่เป็นรูปเปลือกหอยนะครับเอาไว้ที่บ้านสนุกสนานครับเพราะว่าเราสามารถทำเค้กสไตล์ฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าเมเดลีนได้นะครับ เจ้าตัวเมเดลีนบางคนก็อ่านว่าเมเดแลงนะครับจะเป็นเค้กรูปร่างลักษณะเป็นเปลือกหอยแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเค้กตัวนี้กันใช้เวลาไม่นานเลยครับแต่ที่พิเศษนะครับก็คือว่าเค้กเมเดลีนวันนี้นะครับจะมีรสชาติของเมเปิลไซรัปอยู่ด้วยครับก่อนที่เราจะใช้พิมพ์นะครับเราจะต้องนำมาทาเนยขาวให้ทั่วๆก่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราทาเนี่ยนะครับเราควรจะทาให้บางที่สุดครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทาเนยหนาเนี่ยมันจะทำให้ลายของมันเนี่ยครับออกมาไม่ชัดเพราะว่าเนยจะไปตันตามร่องๆใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องทาบางจริงๆหลังจากนั้นนะครับเราก็โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ให้ทั่วๆนะครับแล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออกครับให้แป้งติดแค่บางๆแบบนี้นะครับเตรียมพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันได้เลยนะครับเนยก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยครับเราจะเอามาละลายนะฮะโดยการตั้งไฟแล้วก็ให้มีสีน้ำตาลอ่อนๆก่อนนะครับแล้วเราก็นำออกจากความร้อนให้เย็นลงนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับในระหว่างนี้นะครับที่เราคอยเนยของเราละลายนะฮะเรามาดูส่วนประกอบอย่างอื่นก่อนนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์ซึ่งเราจะต้องใช้ผงฟูด้วยครับครึ่งช้อนชาครับ ใส่ลงไปครับครึ่งช้อนชามีเกลือนะครับซึ่งเกลือนี่เราใช้ประมาณหยิบมือครับเราคนๆก่อนครับให้ผงฟูให้ทุกอย่างกระจายดีครับ แล้วเราก็ พักไว้ก่อนได้ครับเอาละครับในส่วนประกอบต่อไปนะครับเราจะใช้ไข่2ฟองครับ ตอกเตรียมไว้ได้เลยครับ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่ครับส่วนถ้วยนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ใส่เนย ใช้ที่ตีครับ ตีไข่กับน้ำตาลครับผม เครื่องที่พลใช้เนี่ยเป็นเครื่องผสมอาหารแบบที่เขาเรียกว่า handheld มือถือนะครับความสะดวกของเขาก็คือเวลาที่ล้างเนี่ยครับล้างแค่อุปกรณ์ที่ต่อติดกับตัวเครื่องเท่านั้นเอง เอาละละพอฟูดีนะครับใส่เมเปิลไซรัปลงไปครับ ใช้ได้แล้วครับลองดูนะครับ สิ่งที่เราจะต้องล้างเท่านี้เองครับสะดวกมากจริงๆนะฮะกลับมาดูที่เนยนะครับตอนนี้นะฮะเราจะคอยให้ส่วนที่ขาวๆพวกนี้นะครับตกลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะฮะแล้วเขาก็จะกลายเป็นจุดลักษณะดำๆสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็กลิ่นหอมก็จะคล้ายกับถั่วใช้ได้แล้วครับลองดูนะฮะ ส่วนที่เป็น milk solid เนี่ยครับจะแยกตัวออกมาแล้วก็หล่นไปบริเวณก้นหม้อนะครับจะกลายเป็นเม็ดเล็กๆสีน้ำตาลและสีของเนยเนี่ยครับก็จะกลายเป็นเหลืองเข้มๆออกน้ำตาลนิดๆนะครับคนฝรั่งเศสนะครับเขาจะมีศัพท์เรียกเนยตัวนี้ว่า beurre noisette beurre noisette หมายถึงว่า hazelnut butter นะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนประกอบของถั่วฮาเซลนัทแต่อย่างใดเลยแต่กลิ่นหอมของเขาอะครับจากการที่จะเป็นกลิ่นเนยเฉยๆเนี่ยครับเขาจะมีกลิ่นคล้ายๆถั่วขึ้นมานะครับหลังจากนี้นะครับเราจะกรองส่วนที่เป็นสีดำๆออกนะครับโดยค่อยๆเทลงใส่ ภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะครับเพื่อให้เย็นตัวลงด้วยครับ ผมจะทำให้ส่วนประกอบของเนยเนี่ยแทนที่มันเป็นน้ำหนักๆใช่ไหมครับจะทำให้เขาเบาลงนิดหนึ่ง โดยการที่ใส่ส่วนประกอบลงไปเล็กน้อยครับ คนๆนิดนึงนะครับให้ความร้อนของเนยเนี่ยเขาลดลงครับแล้วค่อยใส่กลับมาในส่วนผสมไข่ที่เป็นส่วนประกอบหลักนะครับคนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับอุณหภูมิเตาอบที่เราใช้อบนะครับ190 องศาครับผมจะเพิ่มความหอมง่ายๆด้วยผิวมะนาวนะครับเราก็ขูดผิวมะนาวไว้เลยครับเสร็จแล้วนะฮะเราได้ผิวมะนาวแล้วใส่ลงไปในส่วนประกอบเลยครับผม นอกจากผิวมะนาวแล้วนะครับเราก็ต้องใส่ของแห้งลงไปต้องร่อนก่อนนะครับ ง่ายไหมครับใช้เวลาไม่เท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ ตักใส่พิมพ์ครับผม ไม่ควรจะตักให้ เต็มพิมพ์นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่เต็มพิมพ์แล้วเนี่ยครับเขาล้นออกมาเนี่ยมันจะเห็นตัวขอบของเปลือกหอยนะครับแล้วจะไม่สวยครับใช้เวลาในการอบไม่นานนะครับเพียงแค่10 นาทีเค้กของเราก็พร้อมรับประทานแล้วครับ แป๊บเดียวเสร็จนะครับ เค้กของเราสีสวยมากนะฮะ โรยไอซิ่งครับ เป็นเค้กที่รับประทานง่ายๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติของผิวมะนาวนะครับเสิร์ฟรับประทานง่ายๆกับน้ำชานะฮะก็เป็นของหวานเมนูสุดท้ายในสไตล์ฝรั่งเศสนะครับกับเมนู Fantastic Four ที่พลนำมาฝากนะครับและนี่ก็คือเมเดลีนเมเปิลครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายนิดเดียวเลยครับ กดปุ่มนี้เลยครับ Subscribe ครับ